ไปครับ ปริซึมทาวางได้กี่ป้อมมาดูก่อนผิด วางได้สิบสามป้อมเลยเหรอสบายแล้วงานนี้ ไปครับ วาง วางล้อมแม่งสี่ด้านเลยแล้วกัน คือบางบางจุดอะวางป้อมได้ไปได้เวลาแล้วทุกคน โคตรเยอะ เปิดใช้งาน <laughs> เรามายืนดูมอนละลายกันดีกว่า แม่ เฮียดูดิ นั่งดูครับไม่ไม่เอาหลบแค่หลบไปเฉยๆเฮียพีเราก็หลบไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ป้อมปืนมายิงไป นี่แหละวิถี
こんなの初めてでしたよ。
วิถี วิถีของ industry วิทยาศาสตร์สร้างสังคม <laughs> เพราะว่านะ ถล่มมาเลยนั่นแหละดีโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยนี่เราเพิ่งวางไปแป๊บเดียวเองแม่งได้ได้คอมเมนต์สิบแล้วเนี่ย นี่แหละทุกคน นี่คือจุดเด่นของเกมนี้แหละเกมที่จริงๆแล้วเราไม่ต้องเอาตัวเข้าแลกก็ได้สร้างป้อม ก็ได้ตรงเนี้ยโอ้โหโดนยิง
お手本通りだったよ。
น้ำตาลก้อนหนึ่งต้องเกิดจากการเอาธาตุไปรับกับก้อยเอาเกียรติเหรอเพื่อนนั่นไม่แน่ใจ โอเคจบแล้ว easy เฮียเฮ้ยอันนึงว่ะมีทองอันนึงว่ะลุ้นอีก